สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 หยินนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับโปรโมชั่นนะคะ สะสมยอดเติมทองนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 19 มิถุนายนนะคะ ในโปรโมชั่นนี้นะคะเราจะพบกับอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือเดือนหงายนะคะ กระบองปราบคลื่นทะเลนะคะ ผ้าคลุมขนหงส์เทียมฟ้าม่วง ขนหงส์เทียมฟ้าม่วงนะคะ กุมารหิมะนะคะ ชุดไล่จันทร์ชุดท่องหนังสือ ร่มไม้ดำผลาญฟ้า ดาบทองนิลนะคะ ก็เรียกได้ว่าขนแฟชั่นอาวุธนะคะ มาตอบโจทย์ของ ชาวยุทธหลายๆเมนกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบองยาวนะคะ แล้วก็กระบี่เดี่ยวนะคะ รวมไปถึงดาบเดี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยชอบมากเลยนะคะ สื่อถึงความเป็นไทยนะคะ กุมารหิมะ สื่อถึงความเป็นไทยมากนะคะ แต่ก็ผสมผสานของฝั่งตะวันตกไปด้วยนะคะ นั่นก็คือมีความเป็นหิมะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตาของน้อนนะคะจะเป็นยังไง โอเค เงื่อนไขของโปรโมชั่นนะคะ เพียงแค่ผู้เล่นนะคะ สะสมยอดเติมเงินนะคะ สะสมยอดเติมทองเนี่ยถึง 300 บาทนะคะ จะได้รับประดับหลังเดือนหงายไปเลยนะคะ ก็พูดง่ายๆก็คือคำว่าเดือนหงายเนี่ยก็เป็นชื่อไอเทมของประดับหลังนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสะสมยอดเติมทองถึง 3,000 บาทนะคะ จะได้รับไอเทมถึง 5 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือประดับหลังเดือนหงายนะคะ ก็คือไอเทมชิ้นที่แล้วนะคะ กระบองยาวนะคะ กระบองปราบคลื่นทะเลนะคะสำหรับใครที่เติม สะสมยอดเนี่ยก็ได้รับแน่ๆเป็นกระบองยาวนะคะ ผ้าคลุมนะคะ ขนหงเทียมฟ้านะคะ นี่ผ้าคลุมขนหงนะคะ ประดับหลังนะคะ กุมาร <laughs> ประดับหลังนะคะ กุมารหิมะนะคะ ก็คือจะเป็นน้อนนะคะ เรียกว่า snowman นะ แต่ว่าเราเรียกว่ากุมารนะคะ เป็น snowman เอาไว้ประดับหลังนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ โอ้โห ทำให้ผู้เล่นทำใจลำบากกันอีกแล้วนะคะ สำหรับเมนกระบี่เดี่ยวและดาบเดี่ยวนะคะ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องลงทะเบียนนะคะ เพื่อเลือกรับไอเทม 1 ชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นนะคะ ชุดไล่จันนะคะ เกราะทองไล่จันนะคะ ชุดแฟชั่น ชุดท่องหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวสดใส รวมไปถึงกระบี่เดี่ยวนะคะ ร่มไม้ดำผลาญฟ้า ดาบเดี่ยวนะคะ ดาบทองนิล อันนี้ผู้เล่นก็ต้องลงทะเบียนเพื่อเลือกรับนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ชิ้นไหน โอ้โห บอกเลยว่าทีมงานนะคะ บอกเลยชุดไล่จันทร์คือ the best นะคะ เพราะว่าชุดไล่จันทร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแฟชั่นแต่ละชิ้นกันก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าทีมงานก็มีเรื่องที่จะบอกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมได้เนี่ยก็คือทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 และก็ 4 นะคะ เงื่อนไขสะสมยอดเติมทองถึง 300 บาทเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถเติมทบได้นะคะ 300 จบแล้วจบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าผู้เล่นอยากจะเติมทบนะคะ เช่น 3,000 6,000 9,000 เนี่ยก็ผู้เล่นก็ต้องสะสมยอดเติมทองในแพ็กเกจที่ 2 ของเรานะคะ ก็สามารถทวีคูณได้ แล้วก็จะได้รับไอเทมตามทบที่เราเติมไปเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแฟชั่นกันดีกว่าแหมทีมงานเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าชุดเกราะทองไล่จันเนี่ยมีผู้เล่นขอทองอะ <laughs> มีผู้เล่นขอมาเยอะมากนะคะ กับทางทีมงาน แต่ทีนี้นะคะก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าทีมงานของเราเนี่ยจะแบบโอ้โหให้ทางเลือกที่แบบว่าต้องบีบว่าเราจะเอาอะไรนะคะ <laughs> บีบมากๆเลยนะคะ ต้องเลือกรับเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ร่วมโปรโมชั่นนี้อย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะคะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันแล้วกันว่าหน้าตาของแฟชั่นจะเป็นยังไงเผื่อผู้เล่นจะแบบว่าช่วยในการตัดสินใจไง แล้วก็แบบทีมงานแบบ cheer up together นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูแฟชั่นชิ้นแรกกันก่อนแล้วกันนะคะ นั่นก็คือประดับหลังนะคะ เดือนหงาย เป็นแฟชั่นประดับหลังเนาะ เดือนหงาย เดือนหงาย เดี๋ยวนะ ทาดา อันนี้จะเป็นแฟชั่นส่วนหลังนะคะ มันคล้ายๆพินใช่ไหมมันคล้ายๆกับพิน แต่ว่ามันชื่อไอเทมคือเดือนหงายนะคะ จริงๆทีมงานก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะว่า อะไรที่บ่งบอกว่ามีความเป็นเดือนหงายนะคะ ชื่อแฟชั่นมันมาเป็นอย่างนี้นะคะ เรียกได้ว่าแขวนไว้สวยงามนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ที่เราจะมาลองใส่กันนั่นก็คือกระบองยาวนะ อันนี้คือสำหรับใครที่ร่วมโปรโมชั่น 3,000 บาทนะคะ ก็จะได้รับทุกคนนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนให้ลำบากใจ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ต้องลงทะเบียนให้ลำบากใจกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระบอง เป็นกระบองยาวนะคะ ทีมงานชอบมันตรงนี้แหละ <laughs> ชอบมันตรงท่าเก็บนะคะ เหมือนหักป๊อกกี้เลยฮะ ดูสวยงาม แต่ว่าตัวแฟชั่นไม่ได้มี skill อะไรเป็นพิเศษนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าเก็บกับท่า เอาอาวุธออกมา มันจะมีความแตกต่างกับแฟชั่นชิ้นอื่นๆเฉยๆ อันนี้พอดูแล้วทีมงานคิดถึงไอ้นี่เลยอะ ใครดูวันพีซปะ <laughs> กระบองของนามินะจะลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะมีหลายท่อนกว่านี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ผ้าคลุมหงส์เทียมฟ้านะคะ สีม่วง ผ้าคลุมหงส์เทียมฟ้าสีม่วง รู้หมดเลยนะคะว่าติดการ์ตูน <laughs> อันนี้ก็จะลักษณะเป็นเรียกได้ว่าสีม่วง ม่วงแบบม่วงม่วง <laughs> แบบเรียวม่วงเลยนะ สีม่วงสดใส ชิ้นต่อมานะคะ กุมารหิมะ <laughs> ชอบชื่ออะ กุมารหิมะนะคะ ต้องบอกก่อนว่ากุมารหิมะกับเดือนหงายเนี่ย เขาจะมีตำแหน่งของแฟชั่นที่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยก็จะสามารถเลือกใส่ได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะ ว่าจะใส่น้อนนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นเดือนหงายนะคะ ก็จะมีความแบกน้อนนะคะ ละลายแน่มึง <laughs> อากาศร้อนนะคะ ทำไมน้องดูไม่ค่อยเหมือนหิมะเท่าไหร่เลย น้องเหมือนผ้าปักมากเลยนะ พอแบบซูมๆแล้วอ่ะ อันนี้น่ารักนะ ทำเล่นไปนะ จริงๆทีมงานก็ชอบ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมเราอ่ะแฟชั่นมันจะออกแนว ถ้าเกิดว่าไม่เรียบหรู มันก็จะแบบ นั่นแหละ คือมันจะออกไปทางแบบ ซูสีไทเฮาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะให้เรามาสะพายกุมารวิ่งอยู่ในชูยุทธภพเหรอวะ <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักดี อันนี้ก็ต้องเลือกชุดให้แมทกับน้องนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแฟชั่นที่เราต้องเลือกรับกันนะคะ ว่ามันจะมีแฟชั่นชิ้นไหนบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ทีมงานจะขอเก็บlimited ของทีมงานเอาไว้แล้วกันนะคะ เราจะข้ามมาที่ชุดแฟชั่นนะคะ ชุดท่องหนังสือนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาพวก ประดับหลังออกก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้เห็นชุดกันชัดๆ ชุดท่องหนังสือเนี่ย แน่นอนว่าความโดดเด่นของเขาก็จะมีความเป็นแบบสีเขียวสดใสนะคะ เรียกได้ว่า สีเขียวมิ้นท์ <laughs> สีเขียวมิ้นท์ เราเปลี่ยนหัวให้คุมธีมนะ เปิดหน้านะครับ V shape มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดท่องหนังสือผู้ชายนะคะ แต่ว่าจะยังใส่ผ้าคลุมอยู่ ก็คือจะมีความเป็นสีเขียวมิ้นท์เหมือนกันนะคะ สีเขียวกบอะค่ะ <laughs> มันมีหลายเฉดสีนะคะ เฉดสีนี้ทีมงานก็เป็นคนตั้งขึ้นเองนะคะ มันจะแบบสีเขียวกบๆหน่อย ถ้าเกิดว่าจะแบบให้ดูดีนิดนึงก็คือสีเขียวเคโลนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คำสั่งเหมือนฝัน แต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแบบใครที่ชอบแบบสีแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยทีมงานว่าชุดนี้ก็น่ารักนะคะ ก็คือมันเป็นชุดที่แบบมันดูแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ มันดูแล้วสบายตาค่ะ มันดูแล้วสะอาดตา แล้วก็มันไม่ได้ดูแบบว่าเจ้าขุนมูลนายเกินไปด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวละครชายเนี่ยไม่รวมเมคอัพนะคะ จะเป็นแค่ ใบหน้าแบบหน้าสด แล้วก็ชุดเท่านั้นนะคะ เมคอัพอันนี้ผู้เล่นต้อง <laughs> ต้องไปสรรหาเอาเพิ่มในเกมนะสำหรับตัวละครผู้ชาย โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดท่องหนังสือนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัว skill อะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบเมื่อกี้ที่ถือร่มอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันเชื่อมโยงกับชุดยังไง <laughs> ตอนแรกทีมงานตกใจคิดว่าทีมงานแบบเฮ้ยมัน skill ดาบหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกระบี่เดี่ยวนะคะ ร่มไม้ดำผลาญฟ้านะคะ เดี๋ยวทีมงานใส่กระบี่เลยก็ได้นี่หว่า น่าจะตั้งไว้แล้วนะคะ กระบี่เดี่ยว กระบี่เดี่ยว อันนี้ก็จะเป็นร่มนะ ซึ่งตัวร่มเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะโอเค มันจะมี skill กางร่มละหนึ่ง เนี่ยตอนแรกคิดว่าทีมงานกด skill ผิด <laughs> คือตอนแรกคิดว่ากด skill กระบี่แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ก็คือกางร่มเหมือนกันแบบ กางร่มในร่มในร่มในร่มนะคะกางในร่ม กำลังใช้ skill ชี้นำ ทีเมื่อกี้ยังใช้ทับกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นหุบร่มนะคะ ส่วนอันนี้นะคะมันจะ มันต้องไปใช้บนแป๊บนึงนะ มันต้องไปใช้แบบ จากข้างบนลงมา ไม่รู้ว่าที่นี่จะสูงพอไหมนะคะ ขออนุญาตเก็บร่มก่อนเกะกะเหลือเกิน เดี๋ยวขออนุญาตปีน โอเค เราไม่รู้จะสูงพอไหมนะคะ ไอ้สูงไม่เท่าไหร่ ไม่รู้จะเห็นตัวละครเราไหมนะคะ วิวแบบสุดๆจริงๆเนาะเมืองนี้ โอ้โห สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป <laughs> ดูก็รู้เลยนะคะว่าใครชอบถ่าย เดี๋ยวนะ นี่ มันจะประมาณนี้นะคะ ก็คือมันเป็น skill ที่ใช้กลางอากาศเราจะแบบล่อนลงมาได้ สำหรับใครที่ชิงตำรานะคะ เราก็ต้องขึ้นเขานะคะ ลงห้วย skill นี้สามารถใช้ได้นะคะ สวยเนาะ <laughs> สามารถกดเปิดแล้วก็ปิดได้นะ เป็นร่ม ต่อมานะคะ แฟชั่นชิ้นต่อมานะคะ ก็คือดาบเดี่ยว ดาบทองนิลนะคะ เป็น skill ดาบ ทีมงานเปลี่ยนแป๊บนึง skill ดาบ ทาดา อันนี้จะเป็นดาบทองนิลนะคะ จะเป็นดาบธรรมดา ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ แค่นี้เลย เอาใจใส่ดาบเดี่ยว อันนี้ก็เลือกไม่ยากหรือเปล่าฮะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดปิดอาวุธ แบบเดิมอะแต่ว่ากระบองมันเปิดปิดอาวุธสวยกว่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้กระบองสั้น อุ้ยเท่ออก นะ ดูมี something โอเคค่ะ มาถึงแฟชั่นชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ แต่ว่าแฟชั่นนี้ผู้เล่นจะต้องเป็นคนเลือกนะ นั่นก็คือชุดแฟชั่นนะคะ ชุดไล่จันทร์นะคะ ไล่ลอลิง โอเค เดี๋ยวทีมงานขออนุญาต เปลี่ยนชุดนะคะ ชุดไล่จันทร์ นี่ชุดเกาะทองไล่จันทร์นะคะ อันนี้แหละที่ทีมงานบอกว่ามันดูหรู หรูยันทรงผมนะคะ เดี๋ยวเรารอตัวผู้ชายเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะคะ น่าจะกำลังถอด อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวผู้ชายนะคะ ก็เรียบหรูดูแพงเหมือนกันเลยนะ ถ้าตัดน้อนออกไปอะนะ อย่างที่บอกเห็นป่ะว่าด้วยความที่ว่าชุดแฟชั่นเกมเราอะค่ะ มันแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ มันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ค่อยไม่ได้เข้ากับน้อนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครผู้ชาย อันนี้ลองใส่กับเสื้อคลุมของเราดูซิว่ามันเข้ากันไหม ถ้ามองตรงนี้เข้านะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดมองผู้ชายแป๊บนึงนะคะ ถ้ามองตรงนี้เข้านะคะ แต่พอซูมข้างหลังแล้วมันแบบมันดูแบบว้าว อย่างที่บอกค่ะว่าเสื้อคลุมมันม่วงม่วง เรียกได้ว่าเป็นแบบ real purple เลยนะคะ เป็นแบบสีม่วง ม่วงแบบม่วงม่วงนะคะ นี่ตัวผู้ชาย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างที่ทีมงานบอกไปนะคะ ว่าชุดนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีกันที่ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีบันทึกทิวทัศน์นะคะ เกราะทองไล่จันทร์นะ อันนี้ก็จะเป็นสีครามนะคะ หรือว่าสีเขียวมิ้นท์นั่นเอง <laughs> สีมิ้นท์นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลือง เหลืองจริงๆนะ แล้วก็สีขาวนะคะ ซึ่งทีมงานเนี่ยได้เล็งสีขาวเอาไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอดชุดออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราถอดชุดออกก่อน ถอดชุดกับ ผ้าคลุมนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นสีกันชัดๆ ทีมงานอยากได้สีขาว เพราะว่าสีมิ้นท์มันไม่ไหวนะคะ สีมิ้นท์มันมิ้นท์เกินนะคะ ดูดิ เขียวบื้อเลย อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ สีแดงทีมงานว่ามันดูแบบ สีมันดูโหลๆไปหน่อย อันนี้เราก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าให้เรามากด ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่า ช่างตัดเสื้อลึกลับเนี่ยก็จะส่งเสื้อผ้าไซส์เด็กมาให้เรานะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหัวนะคะ ที่เข้ากับชุดที่เราเพิ่งเปลี่ยนสีเนาะ เดี๋ยวเราใส่เสื้อรอแล้วกันนะ เดี๋ยว แต่งตัวรอ นี่ชุดเกาะทองไล่จันทร์สีขาวนะ ก็จะแบบเรียบหรูดูแพงขึ้น เดี๋ยวเรารอหัวมาส่ง ระหว่างที่รอหัวมาส่งขอวาร์ปกลับเมืองเดิมนะคะ อันนี้ทีมงานก็รับในส่วนของชุดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหัว ซึ่งเอาจริงๆนะสำหรับทีมงานแล้วอะไม่ว่าจะเป็นหัวเก่าหรือว่าหัวใหม่อะมันก็คือมันใส่ได้เหมือนกันด้วยความที่ว่าเราเปลี่ยนเป็นสีขาวไง แล้วมันเป็นขาวเหลืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมมันก็เลยยังเข้ากันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าเราก็สามารถกดใช้แบบกระดาษได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดไล่จันทร์ของน้อนนะคะ ก็คือจะเป็นของตัวเด็กเนาะสำหรับใครที่แบบว่าสามารถกลายร่างเป็นตัวเด็กได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานลองให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกดใช้ของเด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเป็นน้อนกันนะคะ โอ้โห เอาจริงๆไม่ได้เล่นตัวน้อนมานานมากนะ เพราะว่าเคยนำเสนอตัวน้อนไปอ่ะ แล้วมีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากเป็นน้อน <laughs> แต่ว่าด้วยความที่บางทีน้ำค้างอายุยืนมันหายากใช่ไหมคะ บางทีเรามีผู้เล่นใหม่ด้วยไง แล้วผู้เล่นใหม่เขาก็อยากเป็นน้อนกันนะคะ เรากดชุดไปแล้วนี่ นี่ โอ้ ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่ว่าทำไมใครๆก็อยากเป็นน้อนนะคะ ชุดน้อนน่ารักมาก ดูจิ ว่าแต่ตัวผู้ชายที่ถ้าเป็นน้อนนี่เมคอัพจะยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> คาใจจัง <laughs> คาใจจังนะว่าเมคอัพจะยังอยู่ไหม ใครๆก็อยากเป็นน้อนนะคะ แล้วก็ชุดนี้มีชุดน้อนด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทีมงานแบบ cheer up ชุดนี้นะคะ เพราะว่าดูดิ ชุดน่ารักอ่ะ เพราะว่าเราคือพูดง่ายๆคือเราเหมือนกับซื้อ1ได้ถึง2 คือเราอ่ะได้ชุดของตัวละครปกติเราด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครที่สามารถแปลงร่างเป็นน้อนได้ค่ะ เราก็จะได้ชุดของน้อนด้วยนะคะ ซึ่งชุดของน้อนก็น่ารักมากนะคะ แต่ว่าชุดน้อนเหมือนจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะคะ กด skill ได้ปกติเลยนะคะ เห็นไหม ทีมงานไม่สงสัยว่าทำไมใครๆหลายๆคนถึงเรียกร้องให้ชุดนี้กลับมาขายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดให้ตามคำขอนะคะ อยากเป็นน้อนกันละสิ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ สะสมยอดเติมเงินนะคะ ประจำวันที่ 14 มิถุนายนถึง 19 มิถุนายน 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถอ่านข่าวสารนะคะ หรือว่าติดตามรายละเอียดของตัวโปรโมชั่นได้ที่หน้าเพจหรือว่าเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นนี้ผู้เล่นจะต้องเข้าไปเลือกไอเทมชิ้นที่ 5 ด้วยตนเองนะคะ ทีมงานก็เชียร์ไปแล้วนะคะว่าทีมงานจะเลือกอันไหนนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ